บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านายวารีแสงสุวอ สามแปดศูนย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุตโตคุเนหิทรมโนธานิปาลามิเหจติทิจิวิวายาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสเกกาเมจรุเปคิริสิกลตาตเตตเตจันทลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตะละวนะคหาเนเคหะวัตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรระถวิสเมยหาคันธพนากาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะ จานังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนทยวหังสัมมาสัมโมสลิตะยัตถุวิเศษภูตังอัญโยยัญยุตตพุท คุณโยคะสัพพวัตังอสุมิตยามิปิตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตทิสะเลสัมมาสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจตาโหตุภูตัง คัมภีรญาณังวิสยาคันติทุสัทธาวินวิ วินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันตุปาลาปนิยังเกสติสุโธวิธิตังอุณากายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสทังมนสิสุทธ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตนะภุมมะภูมัง ทุกขะปมุจจนะมุขขะสรณังคตานังปูชาละเหสุปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคามานียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตามหะ รตินทิวังขณะเนสุนมัสสมานังปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาตถาลตาจะปุญเยนะสัทธาสุขเทนะปุขิภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมะวินายังหิปมานุพุโตโลกุตาลาภิสมัยโลวิยโตสุโขจังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร โยจักขุมาโมหมลาปกันโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมานัสสะปัสสานุวินิโมจยันโตปเตสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาสัญจานุวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทลัสสะธาริสตาวหังสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปาสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังอภิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมัสสีลทิฏฐิตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเทนิทานะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธ ศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัต รัตสะ รัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคันชันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะ วิคันชันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา เอวังเมสุตังเอกังสัมมายังภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจาอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตปฏิ สันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนาม มะพะละวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังภาสาเลยะภาสาลิตังวาพาหังสมิชยาเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตป ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทเทตวะเอกมันตังกัทังสุ เอก มันตังทิฏฐาโขเอกาเทวตาภควันภควโตสันติเกอิมังคาถังอาปาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังกันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาปาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกังมะกังสุสารสีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยาลกันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเขตวาคีลังเขตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมลาจากคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวากายังปริปูเรนสันติติอัตโขภควาเอภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสมิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอธิตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสมิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปะ เตสัมปีภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสมิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิเตกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมะเนสิกะโลสภาสิสมิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัตตโสสุภควะเอตทโวจะ สีโลกัมมนุกัสสามิยัตถภูมาตถาทิตา เยทิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตามนาสาสุทาวิปานาสัมมนาวิลา เยโยปัญจสเตยตวาวาเนกัมปิรวัตเวตโตอมัตยิสัทธาสาวเกสัสเนนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปังมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปตุละหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุสหสังอาสาสตลิง ตังเอเกสหัสสานังอมนุสานาปัทสุงอเปเกนันตามัทธคงทิสาสภาพุทธาอหุงตันตัญจะสพังอภิญญายาวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนนะเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยถาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกขุนัสมิติวนายชะสหัสสาเหมาวันตายะขานันตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกขุนัสมิติวนัง สาตาคิราติสาหัสสายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสาหัสสายะขานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมเพโรรัชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังวิโยนังสัตหาสัง ยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทรตรัตโถปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทมนามหาลายทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปาสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตชุติ วันนวัตโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติตาคณังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญญาทิสังราชากุวิโรตปาสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนนาวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุวิโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทลามานาอาทังสุวานีกปิลวัฏเวเตยสามายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายาลูเตทุเวเบเตทุวิภูจวิโรโตสห จันทโนกามเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชิโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะติพิติมพรูสุริยาวัติสาเอเตเจเยยราชโนคันธภาสหราชุพีโมทามานาภิกามุมภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพล กัมพลสัต กัมพลสตะลาอาคูปายคาสหยติพิยมุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอนาวันโนมหานาโคโสปะคสมิติวนังเยกนาคาราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชมตา จิตราสุปนาอิติเตสานามาพยันตทานานาคาลา ราชานามาสีสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปัตถวหายันตา นาคาสุปันนาสรณามกาสุพุทธมชิตาวชิระหัตเถนะสมุทาอสุราสิตาภาตโลวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสา เวปจิติสุจิติจามหาราโทนมุจีสหัสสัจจปฏิภูตานังสเพเวโรจนามะกาสนังอิตวาปริเสนังลาหุมัทามุปโคมุง สัมมโยธานิ พัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัเถเตสัทธากายาสเพนนัตตาปัญญนะ วันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทเวยมาจะจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปานิขา เทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาคูมัทวะลหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเต ทัตถากายาสัพเพนะตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวา ชลามัคคีสิขาเลวะริติกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาชิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยสุเลยยะโลหิกาอาคูอาคูอาสาวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สุกาคารุมหาอรุณาอาคูเวขันนสสหะอุทตะกายหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาตถามัตตหาลักขชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปจุโน โยสิสาอภิวสติทัสเสเตทัตถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทะอันมานาอภิกมุภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาชายสัสสิโนสัพพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตา ทัสเสเตทัตถากายาสเพนะนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนะนตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสนิถาสหาภาวุชาชาติมะกิลาโอคตินวะนาสวังทักเขโมคตาลังนาคัง จันทังวะอธิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนกุมาโลติโสจะโสปคัสมิติวนาสหัสพมโลกานังมหาพมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะชาสิโสสัทเสสาอิสราอาคูปัจเจกาสาวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสภามะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสหกนะหัสสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะปลาเคทะพันธมัตุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิทาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเวชยิปานินางตัลละมหัจจสลังกตวานาเพลวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสิวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลเสนาอาภิกันตาเตเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตาลาไกหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โพทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ เสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาภูชาจะภูชนีนางญาณังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปฏิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัตตัญจะสิปัญจ วินโยสุสุจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทาระสะสังฆโหอนาคุลาจกรรมตะเอ ตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตากานันจะสังฆวานาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานันจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุนถีจะกตะปุญญตากาเลนะธรรมสวนาเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสัมมานานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะมะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพะ ทัพพัตถมะปาราชิตาสัพพทาโสติงคัจฉันติตัน เตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิทังอิทวาหุทังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยยังวิราคังอมตังปณีตังยทัตถคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวรรณยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคะลาอัฏฐาสตาปัฏฐาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเต สุทินนานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปปยุตตามนะสาทันทันเหนะมิกามิโนโคตมะสาสนามิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารธาวุธานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัตสมิงเตขีนะพิชาอวิรุหิฉันทานิพันติถีลายถายัมปะทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตัสสะ อันตะทัตตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหภุมนาชิตังอปาชิตังกายิลาตถาลุปัสสะชันตุโน ภาสิตังมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรมะปะรายมาอิติกีรายมาปิตากะสัมปทานเนนะมาตกะหิตุมหานายะกะเหนะมาอาการาปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะกันติยามาภัพพรูปตายามาสัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวชเนยถา อิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมะสวัชชาอิเมธรรมะวิญญูคารหิตาอิเมธรรมะสมัตตา สมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปชะเนยยถายถาตุมเหอัตตนาวาชเนยยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมา วินยูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหาเรยาถาติ อุปนิยติชีเวตามะปะมายุงชรุปนิตัสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิลาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีเวตามะปะมายังชรุปนิตัสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกาวิสังปะชะเหสันติเบโขโยธากายเย โยธากายเยนะสัมยโมวาจายะอุทะเจตสาตังสัสสะเปสัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกาโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติคัจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาอปันนกันฐานะเมเกทุติยังอาหุตังคีกาเอตาทัญญายะเมธาวีตังคันเหยาปันนกัง พหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวานานิจะอารามวิภเจตยานิมานุสาพยตเทธานเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะขมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกามังอริยัญจะจะทังคีกังทุกขูปะสะปะสะมะคามินาเอตังโขสรนังเขมังเอเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุจจติ อติตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะสัสสาวิปัสสติอสังหิรังอสังคูปังตังวิธามนูปโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตัปปะโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตมะตันทิตังอภัต ตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณัง นะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมะสโกมิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส หันทมายังปฏิทานะคถายโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุมุชิตาสุทิงกโลเตทาวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเจสานิคัมมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิญญเตทเพปิทุกัสสะกโดตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตนันตปะมานาการแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วปิเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิดาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชตะเวลิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาตินทันติโลกัสสมิงเจเตภุมมาจตุโยนิกาและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสรันตาภาวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนัปปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นอนุโมทันตุ มยาทินนานะปุณณาปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรแออเวลาสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทันจะปปนตุและจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสสาสียตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์ ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจน วัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ